เจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่ ผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือ ฝ่ายชายอาวุโส เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายด้ายมงคล ผูกข้อพระกร ทั้งซ้ายและขวา แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเจ้าหลวงเชียงใหม่
เจ้าวรเทวีณลำพูนผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงอาวุโสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายผูกข้อพระกรทั้งซ้ายและขวาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเจ้าหลวงลำพูน สำหรับด้ายมงคลผูกข้อพระกรทำจากฝ้ายดิบจำนวน9เส้นโดยผ่านพิธีมงคลมาก่อนหน้านี้แล้ว การผูกขวัญหลังประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญคือเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ